สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันกับอัญญาบอนสี ซึ่งคลิปนี้เราถ่ายทำไว้เมื่อวันที่ 3 เดือนมีนาคม 2566 นะคะ ก็หลังจากที่เคยมี EP ที่ทางอัญญาบอนสีได้แบ่งปันลูกไม้ในราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถางร้อยนะคะ ลงคลิปไปไม่ถึง 2 ชั่วโมงเนาะได้รับการตอบรับจากคุณลูกค้าเป็นอย่างดีนะคะแล้ววันนี้แม่ค้าก็เลยได้ให้พ่อค้านะคะ ได้ทำการเลือกหน้าไม้เอามาแบ่งปัน เป็นลูกไม้ที่ทางเราผสมเอง ก็ยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ให้ความสนใจเนาะลูกไม้ทั้งหมดนะคะ เป็นลูกไม้ที่ทางอัญญาบอนสีได้ทำการผสมเองนะคะ เราก็สามารถคัดเลือกหน้าไม้เอามาแบ่งปันกันได้ ก่อนการไปดูต้นไม้ขอแจ้งเงื่อนไขการจัดส่งนะคะ กรณีที่คุณลูกค้าสะดวกโอนเหมากี่กระถาง 50 บาทนะคะ คุณลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนเนาะก็เหมาที่ 70 บาท พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่มนะคะ EP นี้ก็มาเป็น EP พิเศษ ให้ไปในราคา 35 บาททุกกระถาง 3 กระถางร้อยคุณลูกค้าท่านใดที่ดูแล้วชอบกระถางไหน ก็รีบโทรมาแจ้งที่พ่อค้าได้เลยนะคะ ลูกไม้กระถางนี้นะคะ หมายเลข1ค่ะ ทุกต้นอยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ วันนี้แม่ค้า จะให้ดูหน้าไม้กันชัดๆนะคะ แล้วก็หมายเลขนะคะ แม่ค้าก็จะเหน็บไว้ให้ที่กระถางเนาะสนใจกระถางไหนนะคะ สามารถโทรมาแจ้งที่พ่อค้าได้เลยนี่ค่ะ ลูกไม้กระถางนี้นะคะ หมายเลข1จ้า กระถางนี้เป็นหมายเลข2ค่ะ กระถางนี้หมายเลข3จ้า กระถางนี้หมายเลข4ทั้งหมดเป็นลูกไม้นะคะ ที่เพาะมาจากไม้เมล็ด กระถางนี้หมายเลข5ค่ะ แน่นๆจุกๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้หมายเลข6ค่ะ หน้าไม้แบบนี้เลย รบกวนคุณลูกค้านะคะ แคปรูปนะคะที่เห็นหมายเลขแจ้งมาที่พ่อค้าได้เลยนะคะ จะได้เข้าใจตรงกันเนาะ หมายเลข6จ้า ลูกไม้กระถางที่7ต้นโตๆล้นๆกระถาง4กันไปแล้วนะคะ รากเดินดีแข็งแรงแล้วทุกต้น หมายเลข7ค่ะ กระถางนี้หมายเลข8ค่ะ หน้าไม้แต่ละกระถางจะไม่เหมือนกันนะคะ ถึงเขาจะเกิดมาในฝักเดียวกัน แต่ว่าลักษณะทรงใบกิ่งก้านหรือว่าฟอร์มของไม้ก็จะแตกต่างกันนะคะ กระถางนี้เป็นลูกไม้นะคะ กระถางที่9วันนี้พ่อค้าคัดมาให้เป็นพิเศษเลยนะคะ เนื่องจากว่าเดือนมีนาคม เดือนนี้เป็นเดือนเกิดแม่ค้านะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วย แม่ค้าก็จะมีโปรพิเศษพิเศษแบบนี้มาให้เรื่อยๆนะคะ กระถางละ35 บาททุกกระถาง 3 กระถาง100ชอบต้นไหนชอบกระถางไหนรีบโทรมาแจ้งที่พ่อค้าได้เลย กระถางนี้หมายเลข10ค่ะ หน้าไม้ความด่างความเปิดสีสันลักษณะทรงใบเฉดสีหรือว่าฟอร์มไม้นะคะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลย หมายเลข10จ้า กระถางนี้หมายเลขที่11เนี่ยค่ะ เฉดสีทรงใบนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ ต้นโตๆล้นๆกระถาง4กันไปเลยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่12กระถางนี้หมายเลขที่13จ้ะ การจัดส่งนะคะ อาจจะมีใบล่างเนาะเหี่ยวเฉาช้ำน้ำนะคะ คุณลูกค้าที่ได้รับต้นไม้แล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะสามารถดึงทิ้งไปได้เลยนะเป็นธรรมชาติของบอนสีนะคะ คือเขาทิ้งใบเก่าเนาะเดี๋ยวเขาก็จะผลิใบใหม่ขึ้นมานะคะ กระถางนี้นะคะ หมายเลขที่14ลักษณะหน้าไม้ก็กลมๆนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เนาะเลย หมายเลขที่14จ้า กระถางนี้หมายเลขที่15ชอบกระถางไหนนะคะ ก็รีบโทรมาแจ้งที่พ่อค้าได้เลยที่เบอร์ 0876115169 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เนาะ กระถางนี้หมายเลขที่16ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่17ค่ะ กระถางนี้สวยๆหมายเลขที่18จ้า ลักษณะทรงใบหน้าไม้นะคะเฉดสี พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลยนะคะ กรณีนี้ใบล่างนะคะมีเหี่ยวเฉาหรือว่าช้ำน้ำเนาะก็สามารถดึงทิ้งไปได้เลยนะคะ หมายเลขที่18จ้า กระถางนี้หมายเลขที่19นะคะ พ่อค้าลุกมาคัดไม้แต่เช้าเนาะ หน้าไม้แต่ละต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ราคาก็เบาๆนะคะ ฝากคุณลูกค้านะคะหรือว่า FC ของทางช่องอัญญานะคะนำไปเลี้ยงไปสะสมนะคะประดับบ้านเนาะ ลูกไม้หมายเลขที่19จ้า กระถางนี้หมายเลขที่20นะคะ หน้าไม้ฟอร์มนี้ลักษณะทรงใบเฉดสี แบบนี้เลย หมายเลขที่20จ้ากระถางนี้หมายเลขที่21ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่22จ้ะ นะคะลักษณะทรงใบนะคะความด่างความเปิด ทรงพุ่มนะคะพิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอหมายเลขที่22จ้า กระถางนี้หมายเลขที่23จ้า ค่ะมีความติดด่างเหลืองเนาะถ้ามองดีๆตรงนี้จะเป็นด่างเหลืองนะคะ แบบนี้เลย คลิปนี้ขออนุญาตนะคะ ให้ทางคุณลูกค้าแจ้งหมายเลขแล้วก็หรือว่าแคปรูปนะคะที่ติดหมายเลขมาแจ้งที่พ่อค้าได้เลยนะคะเนื่องจากว่า แม่ค้ามีนะคะภารกิจหลายๆอย่างเนาะเลยไม่ได้ใส่หมายเลขให้นะคะเหมือนในทุกๆ EP ต้องขออภัยด้วยกระถางนี้หมายเลขที่23จ้า หมายเลขที่24ค่ะ นี่นะคะ ต้นโตโตล้นกระถางสี่กันไปแล้วนะคะแต่ละกระถางต้นไม่เล็กนะคะ กระถางนี้นะคะหมายเลขที่25จ้ะ นะคะแบบนี้เลย มาดูกันที่กระถางนี้นะคะหมายเลขที่26จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 27 จ้า นะคะ ทรงใบหน้าไม้เนาะ แบบนี้เลย อีกต้นเขาก็จะกลมๆนะคะ น่ารักน่ารัก หมายเลขที่ 27 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 28 ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่ 29 จ้า แบบนี้เลย ชอบกระถางไหนนะคะ ถูกใจกระถางไหนโทรมาแจ้งที่พ่อค้าได้เลยที่เบอร์ 0876115169 เนาะ คุณลูกค้าที่รับชมแล้วรีบเลยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ 30 นะคะ ฟอร์มไม้หน้าไม้ลักษณะทรงใบเฉดสี ตามที่แม่ค้านำเสนอเลยนะคะ ทุกต้นนะคะอยู่ในกระถาง 4 นิ้ว เราจัดส่งทั้งกระถางเนาะ จัดส่งกับพี่ปอนอไทยโดยวิธีการครอบแก้วแพ็คลงกล่องกระดาษนะคะ ในกรณีกระถาง 4 นิ้ว ต้นนี้กระถางที่ 30 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 31 นะคะ สวยๆยั่วๆแบบนี้เลย แบบนี้เลย หมายเลขที่ 31 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 32 นะคะ หมายเลขที่ 33 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 34 กระถางนี้หมายเลขที่ 35 จ้ะ แบบนี้เลย ใบมันๆเงาๆ สีเข้มๆแบบนี้นะคะ ความด่างความเปิดนะคะ พิจารณาได้เลย 35 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 36 จ้า นี่เลย กระถางนี้หมายเลขที่ 37 ค่ะ ต้นโตโตสายหวานหวานแบบนี้เลย EP นี้นะคะ จัดมาให้ตามคำเรียกร้องเนาะ เนื่องจากว่าเราได้มีลงจัดโปรพิเศษไปให้นะคะ ในราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง100นะคะ คลิปนั้นหมดนะคะ ในระยะเวลาอันรวดเร็วเนาะ ก็ยังมีหลายๆท่านนะคะ คุณลูกค้าหลายๆท่านยังไม่ได้นำไปสะสมนะคะ ทางพ่อค้าเลยมาจัดคลิปให้อีกรอบนึงนะคะ ในราคาพิเศษพิเศษเท่ากันไปเลย กระถางนี้หมายเลขที่ 37 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 38 คลิปนี้นะคะฝากคุณลูกค้าจดเบอร์หรือว่าแคปรูปนะคะที่ติดหมายเลข นะคะแบบนี้ แจ้งมาที่พ่อค้าได้เลยนะคะทางคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะเนื่องจากว่าแม่ค้าไม่ได้ ลงหมายเลขให้นะคะ หมายเลขที่38จ้า กระถางนี้หมายเลขที่39ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่40จ้า กระถางนี้หมายเลขที่41กระถางนี้หมายเลขที่42จ้ะ ต้นนี้นะคะก็จะมีความด่างๆเปิดๆแบบนี้เลย หมายเลขที่42จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่43กระถางนี้นะคะหมายเลขที่44หมายเลขที่45จ้า กระถางนี้หมายเลขที่46ค่ะ นี่เลยทรงใบหน้าไม้นะคะลักษณะเฉดสีก้านใบ นะคะฟอร์มไม้ แบบนี้เลย มาดูกันที่กระถางนี้นะคะหมายเลขที่47จ้า สีหวานๆนะคะตัดโทนสีเขียวๆดุๆแบบนี้นะคะ47จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่48ค่ะ นี่เลย กระถางนี้นะคะหมายเลขที่49จ้า กระถางนี้หมายเลขที่50ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่51จ้า กระถางนี้หมายเลขที่52ค่ะ เฉดสีหวานๆแบบนี้นะคะ52จ้า กระถางนี้หมายเลขที่53ค่ะ มาต่อกันที่ลูกไม้กระถางที่54ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ ต้นไม่เล็กเนาะ ไซส์โตๆล้นๆกระถาง4นะคะ หมายเลขที่54จ้า กระถางนี้หมายเลขที่55ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่56นะคะสำหรับคุณลูกค้าใหม่ที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมเนาะอัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะอยู่โซนภาคอีสาน เราจัดส่งพัสดุโดยพี่ปนไทยเนาะถ้าในเขตพื้นที่ภาคอีสานเดียวกันเนาะการรอต้นไม้ก็จะ 1-2 วัน หากเป็นเขตต่างพื้นที่นะคะภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางรบกวนรอต้นไม้นะคะ 2-3 วัน นะคะ ลูกไม้กระถางที่56จ้า กระถางนี้นะคะหมายเลขที่57ลูกไม้นะคะทุกกระถางเป็นไม้ที่เราทำการผสมแล้วก็เพาะเพื่อนำออกมาจำหน่ายเองนะคะ ต้นนี้ก็จะมีติดความด่างแดงเนาะ หมายเลขที่57ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่58นะคะ ใบแบบนี้เข้มๆนะคะจุด สีน้ำตาลนะคะมีความด่างความเปิดเนาะ ลูกไม้หมายเลขที่58จ้า มาดูกันที่ลูกไม้กระถางนี้นะคะหมายเลขที่59ก็แน่นๆจุกๆแบบนี้นะคะหนึ่งกระถางเกิดมากี่ต้น เราไม่ได้แยกน้องๆออกจากกันนะคะมายังไงก็ไปอย่างนั้นเนาะเนื่องจากว่าเราไม่อยากให้ไปกระทบกระเทือนต้นอื่นๆนะคะ ลูกไม้ทุกกระถางในราคา35 บาท3กระถาง100ให้ไปในราคาพิเศษกันเลย นะคะ หมายเลขที่59จ้า ในส่วนของกระถางนี้นะคะหมายเลขที่60สำหรับ EP นี้อัญญาบอนสีก็ต้องขอปิดท้ายกันด้วยหมายเลขที่60นะคะ คุณลูกค้าใหม่และคุณลูกค้าเก่าที่แวะเวียนกันเข้ามารับชม ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนเล็กๆ เพื่อพัฒนาสายพันธุ์นะคะ แล้วก็ทำบอนสีสวยๆ ออกมาจำหน่ายให้กับคุณลูกค้าได้เรื่อยๆเนาะ อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพนะคะ จังหวัดขอนแก่นอยู่ภาคอีสาน การจัดส่งใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทย พี่ๆปน.จะเข้ามารับต้นไม้นะคะ จันทร์ถึงศุกร์เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเย็นๆ ทางคุณพ่อค้าก็จะได้แจ้งเลขนะคะ พัสดุให้กับคุณลูกค้าเป็นลำดับถัดไปนะคะ สำหรับกระถางนี้หมายเลขที่ 60 นะคะ EP นี้หากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคุณลูกค้ามาณที่นี้ด้วยนะคะ พูดผิดพูดถูกยังไงก็ จะทำการแก้ไขปรับปรุงเรื่อยๆนะคะสำหรับ EP นี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ